ใครๆก็มี Pop It อะนะ เราแค่จะต้องใช้แค่อันเดียว <laughs> มีไอเดียเยอะเลย นำไม้มาเลย ทีนี้ก็ทำที่ดูด ระบายสีซะหน่อย ตอนนี้ซิงค์ของเราจะได้ไม่ตันแล้วนะ ทริกซี่กำลังทาลิปสติกอยู่ แต่ว่าทาไปด้วยขับรถไปด้วยนี่ไม่ดีเลยนะ Oops แย่จังเลย ชนเข้าจนได้สวยละเรา โอ้ไม่ตายแล้ว ดีนะที่ไม่ชนคนอื่นนะถ้าซ่อมจะต้องแพงหูฉีกแน่ๆเลยอ๋อฉันรู้แล้ว ดีนะที่พกที่ดูดซ่วมมาด้วย เอาติดไว้ตรงนี้และเยี่ยมเลย แม่แบบนี้ก็ขับรถดีๆนะ ติดแขนเก่าตุ๊กตาลงไปเลยทาให้เป็นสีชมพู แก้วนี้ใหญ่ไปเปล่า งั้นทำให้มันเล็กลง <laughs> ใช่ดีมาก น่าอร่อยอแมนดากำลังอ่านหนังสือวินนี่เดอะพูเฮ้ยอ่านไปอ่านมาหิวข้าวจังเลยโอ้คุกกี้ แต่ว่ามือฉันไม่ได้ล้าง ทำไงดีอ๋อฉันรู้แล้วงั้นใช้มือจิ๋วดีกว่าทีนี้ก็กินคุกกี้ได้ ร้อนจริงๆเลยหิวน้ำด้วย มีเป๊ปซี่อยู่นี่นะ น้ำอัดลมเย็นๆฝา ลบหน้าออก ใส่ลิปสติกแล้วก็วาดหน้าลงไป <laughs> ใช่ขนาดตุ๊กตายังชอบเป๊ปซี่เลยติดหัวของตุ๊กตาลงไป ทีนี้เป๊ปซี่จะได้สู้ซ่าไง เย้ <laughs> เรามาทำเครื่องประดับที่ทำจากมือของตุ๊กตากันเลยดีกว่า ว้าวดูไม่เหมือนใคร แล้วก็ใส่ต้มหู จูเลียน่ะจนเข้าขั้น เธอน่ะผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะแต่ว่าจะปล่อยให้เธอเป็นแบบนี้เหรอสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าอยากจะซื้ออะไรไหม ว้าวอันนี้สวยจังเลยขายเท่าไหร่ สวยมากค่ะแต่ว่าต้องจ่ายเงินก่อนนะคะโอ้โทษทีฉันไม่มีเงินหรอกค่ะโอ้งั้นฉันจะให้ฟรีไปเลยแต่ระวังนะมือเนี่ยมันมีเวทมนต์นะจะบอกให้ว้าวมันดูสวยจังเลยงั้นขอใส่หน่อยนะ
Wow.
อ๋อดูสวยจังเลย และมิราเคิลก็ปรากฏเวทมนต์รอบตัวเธอและว้าวจูเลียเธอน่ะสวยมาก เอาฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันดูเหมือนเจ้าหญิงจริงๆอะแม้ต้มหูเนี่ยวิเศษสมคำล่ำลือขนาดหนุ่มหล่อเนื้อก็ยังปฏิเสธไม่ได้เลย เราต้องทำเล็บซะแล้วสิ ไงคะคุณเจ้าหญิงมาดูงานงั้นเหรอ ว้าวไม่มีใครมีเล็บแบบนี้มาก่อนเลย และนี่ก็จะเป็นเล็บของเจ้าหญิงตัวจริงอแมนด้ากำลังเล่นตุ๊กตาอยู่ อ๋อบ้านน่ารักจัง โถเอ้ยเจ้าตุ๊กตายักษ์มาทำอะไรที่นี่ มันน่าจะเล็กกว่านี้นะ อ๋อรู้ละเจ้าตุ๊กตาเนี้ยใส่ลงไปในนิ้วได้เลยนะ ดูสิเหมือนละครหุ่นเชิดเลยทีนี้บ้านของเราก็ดูอบอุ่นแล้วล่ะ น้ำจุกดูดมาเลย ท้ายเป็นสีชมพู เราจะมาซ่อมตุ๊กตาตัวนี้กัน งานดีแล้วเราก็จะติดเพชรบนหัวของเธอโอ้โห หัวเนี่ยมีมูลค่าเยอะเลยนะแถมยังสวยบาดตาอีกด้วยอะอแมนด้ากำลังนั่งดูไอจีของลาลิลูอยู่ เฮ้ยไอเขาเนี่ยมีไอเดียตั้งเยอะเลยแต่ว่านั่งนานๆปวดหัวชะมัดโอ้ย อันนี้ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ตกลงบนหน้าก็ลองใช้อันนี้ดู แค่ติดลงไปและเสร็จ ทีนี้ก็นอนเล่นมือถือได้ตามสบาย เราจะเปลี่ยนตลับไม้ขัดฟันให้เป็นกระเป๋า เอาโลโก้ออก กระเป๋านี้จะเข้ากับชุดโมนาโคมากๆเลย คุณแฟรี่น่ะชอบบินมาช้อปปิ้งอยู่บ่อยๆแต่ว่าการมาช้อปปิ้งครั้งนี้ทำให้เธออารมณ์เสีย คือมันเขียวมากแต่ ดอกไม้ไปไหนฉันเป็นแฟรี่ดอกไม้บานนะดีนะที่ฉันมีผงวิเศษของแฟรี่ งั้นก็แค่เป่าให้ดอกไม้เบ่งบาน คุณแฟรี่เอลล่ากำลังรอให้ดอกไม้เบ่งบาน โอ้ไม่ผงวิเศษหกแล้ว นกน้อยกินเข้าไปแล้วเยอะซะด้วยสิ ว้าวขนนกเปลี่ยนสีแล้วเหรอเนี่ยงั้นเธอก็มาอยู่กับฉันก็แล้วกันนะ <laughs> ติดหัวของตุ๊กตา LOL OMG วงที่หัวจากนั้นก็ตัดออก วิกเนี้ยดูสวยมากๆ แล้วก็ใส่ดินเบาเข้าไป จากนั้นก็ใส่อายแชโดว์แล้วก็ลิปสติก ใส่ดินเบาแล้วก็กระดาษกระจก ง่ายแล้วก็ยังสวย แถม palette เนี้ยก็ยังเหมือนเจ้าของอีกด้วยนะ เอ๊ะเหมือนจะมีอะไรหายไปเออใช่หูไงทีนี้เราทั้งสองคนก็เหมือนกันเป๊ะ อยากจะแต่งหน้าเหมือนเธอจังเลย เปิดได้ด้วย งั้นขอแต่งหน้านะ ใส่สีฟ้าลงไปหน่อย หน้าของแอนก็เหมือนกับตุ๊กตาเลยนะ ว้าว ฝาแฝดของจริง ได้เวลาใช้กระดาษโฟมกากเพชร ใช้สองแบบนะ แบบธรรมดาแล้วก็แบบกากเพชร ห่อน่ารักจัง ข้างหลังจะติดไปด้วยเพชร ตัดออกแบบนี้ เจอจนได้นะ ทีนี้เราก็ติดเป็นซิปเลย โอ้โห กระเป๋าสวย เอนเจล่านะเฮอ Pop It อันใหม่ของเธอมากเลย เพิ่งซื้อมาใหม่แบบนี้ก็ต้องถ่ายรูปอวดเพื่อน เอ๊ะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นี่นะ ของเยอะจังเลยนะเราเนี่ย อยู่นี่ไง ฉันน่ะคิดถึงเธอจังเลยนะ Pop It มามาถ่ายรูปกัน ดูสิ ว้าว สวยจังเลย ก็นะ ใครๆก็ชอบ Pop It อ่ะ <laughs> เราจะเปลี่ยนถุงมือแบบนี้กลายเป็นชุด ตัดออกแบบนี้แล้วก็ทำเป็นกางเกง แล้วก็พลิกกลับด้านเป็นเสื้อ ทริกซี่ วันนี้เธอใส่เสื้อผ้าได้สวยมากแม่ ทริกซี่น่ะชอบเล่นโยคะด้วยความคล่องตัวของชุดนี้ทำให้เธอสามารถเคลื่อนไหวได้ตามต้องการ ดูสิ ไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนท่าแบบไหนก็ได้ เธอน่ะเป็นนักโยคะตัวจริง แม่ออกกำลังกายนี่ดีจังเลย ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้านี้แล้วล่ะ ว้าว ลูกโป่งเยอะจัง แต่ว่าเราจะต้องใช้แค่อันเดียวนะ ใส่เลย เสร็จแล้ว แล้วก็ตกแต่งซะหน่อยให้มันดูสวยขึ้น จากนั้นก็ติดเพชรลงไปได้เลย จากนั้นก็ใส่ที่คาดผมแบบนี้ แล้วก็ใส่ choker ทริกซี่ วันนี้เธอแต่งตัวได้สวยเลิศอีกแล้วนะตาลิสโจอาน่าลอนโดส เธอมีลูกค้าเป็นมหาเศรษฐีหลายคน จูเลียนา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คือฉันจะไปเจอเพื่อนนะคะ อยากจะแต่งตัวให้สวยเลิศเลย ฉันมีชุดนะคะ ลองใส่ดู แล้วเธอก็เปลี่ยนชุด ไม่แมทช์เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันกลับมา อันนี้ค่ะ ชุดนี้คุณจะต้องดูสวยมากแน่ๆ ลองดู แล้วก็ใส่ accessory perfect ว้าว ฉันดูสวยจังเลย ไว้มาใหม่นะคะ ทริกซี่เธอดูสวยเซ็กซี่มากอะ ว้าว นี่เราไม่ได้นัดกันเลยนะเนี่ย นี่เรามาจัดงานปาร์ตี้สีฟ้า แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มสีฟ้ากันมา เพื่อนๆชอบวิดีโอของเราไหม ถ้างั้นก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์นะ กดกระดิ่งด้วยล่ะ เจอกันครั้งหน้าที่ลาลิลู